หอยค่ะ หอย อืม ได้จริงๆด้วย เดี๋ยวหญิงจะลองเก็บเล่นๆดูนะคะ ว่าหญิงจะได้กี่ตัว หอยอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าคน คนที่เขาเก็บ วันนั้นหญิงมาถ่ายนะคะ เขาได้เป็นถังเลยนะ เขาเอาไปทำกินน่ะ ไปผัดนะคะ อร่อยมาก ผัด อ่า ผัดใส่พริกตำเราธรรมดานี่แหละ แล้วก็ใส่ อ่า บางคนก็ใส่ใบกระเพรานะคะ แล้วก็บางคนก็เอาไปใส่ไอ ใบโหระพา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็ใส่พริก นะคะ ลงไป เขาบอกว่าทิ้งพริกลงไป ห้าหก เม็ด พริกหักนะคะ หักครึ่งหนึ่งแล้วก็ทิ้งลงไป ให้เขาปล่อยทรายออกมานะคะ แล้วก็ล้างน้ำแช่ทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ ก่อนที่เราจะทานนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปประกอบอาหาร เอาไปล้างนะคะ เนี่ยหนึ่งตัว ดูสิมันจะมีกี่ตัว มันมีเยอะนะคะ เยอะเลย เขาหากันอย่างนี้แหละ เนี่ย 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 หอยอย่างเงี้ยนะคะ แต่หญิงชอบเก็บไอ้ที่มันตายแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเก็บเอาไปทำ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า ติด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 เป็นในตรงกรอบรูปนะคะ สวยดี หอยแบบนี้นะคะ อ่า ถ้าคนมีฝีมือที่เขาทำขายเนาะ เขาก็จะเอาไป อ่า ไปทำ อ่า ลูกปัด นะคะ เอาไปทำสร้อยนะคะ ซึ่งเขาก็มีขายแบบสำเร็จนะคะ ขายแบบสำเร็จก็จะเป็น เส้นละประมาณ ห้าสิบบาท ร้อยหนึ่งนะคะ เป็นงานฝีมือ ซึ่งทุกคนก็ทำได้แหละจริงๆแล้วอะ แต่ว่า อ่า สะดวกสบายเราก็ซื้อนะคะ แต่ว่าเป็นโมบายนี่ก็จะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นใครทำโมบายแบบนี้ก็ เก่งมากๆนะคะ ความอดทนต้องสูงมากๆเลยค่ะ นะ เราก็คงไม่เอาหอยไปนะ เอาให้ดูเฉยๆ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศวันนี้นะคะ วันนี้น้ำลดนะคะ แล้วก็ เขามาเล่น windsurfing กัน ตรงโน้นนะคะเขาก็มาเล่น windsurf กัน แล้วก็คนก็ เข้าไปในทะเล เพราะโอกาสแบบนี้มันไม่ค่อยมีง่ายๆอะค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูเนาะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ มันมีคลิปเหลือนะคะ จากเมื่อวานหญิงไม่มีโอกาสได้ลงเพราะว่าหญิงเหนื่อยนะคะ ก็จะเป็นคลิปไปทานหมูกระทะด้วยนะคะ เดี๋ยวลงวันนี้แหละนะคะ เสร็จแล้วก็จะลงคลิปนี้ต่อนะคะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่าหญิงอาจจะไม่ได้ลงคลิปแบบทันเวลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ หนึ่งเรื่องเวลาในการตัดต่อ สองก็เรื่องการทำงานของหญิงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะขอให้ เอฟ ซี เข้าใจหญิงนะ อันนี้น่าจะเป็นแมงกระพรุนนะคะ แต่ก็อย่าไปเหยียบเขานะคะ อันตราย เห็นสวยๆอย่างนี้นะ แมงกะพรุน แล้วก็แดงๆก็จะเป็นพวกปลิงทะเลนะคะ เนี่ยแมงจะเห็นแมงกะพรุนกับปลาดาวนะคะ เต็มไปหมด แมงกะพรุน ปลิงทะเล ปลาดาว แล้วก็ตัวหอยนะคะ อันนี้ก็เป็นแมงกะพรุนขนาดใหญ่ค่ะ ตาย น้ำลด อืมจริงๆหญิงต้องถอดรองเท้านะ แต่ว่า ไม่ได้ถอด นักกีฬาเล่นเรือ อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนเลย อากาศดีมากๆ ไม่มีแดดนะคะ แต่ก็รู้สึกร้อนหน่อยๆ นิดนึง ร้อนเหมือนมันระอุยังไงก็ไม่รู้นะคะ อธิบายไม่ถูก แต่มันไม่มีแดดนะคะ หญิงเพิ่งว่างค่ะ หรือก่อนหน้านั้นมันมีแดดก็ไม่รู้ มีหอยเยอะเลยนะคะ หอยยังไม่ตายเนาะ น้องๆที่หัด กีฬา windsurf น่าจะเตรียม windsurf ไว้ซ้อม นักท่องเที่ยวอินเดียนะคะ หาดลงลงไปเยอะเลยค่ะ ดู เต็มไปหมด คน แล้วก็หอย ไอ้ที่เป็นไอ้ไอ้เนี่ยอยู่เนี่ย น่าจะเป็นไอ้ เป็นหอยนะคะ ไม่ใช่รอยไส้เดือนนะ น่าจะเป็น เต็มไปหมด อากาศอย่างที่เห็นเลยนะคะ